เออเออเอออ่ะ
พูดเรื่องไหนก็พูดอยากพูดอะไรก็พูด
โอเคโอเคได้
เออมาอ่ะ
ก็โอเคห้าสี่สามสองห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัง อย่าฟาดใครก็ฟาด
ได้ก่อนอะไร
มา
เออ
อ่ะอยากพูดอะไรก็พูด
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเชียร์เพื่อนนะคะเบอร์สิบสามนะ
เออ
เออขายเพื่อนไปอีก
คะก็ฝากด้วยแล้วก็เบนรู้นะคะว่าพี่ๆนักข่าวก็อยากจะกินเพื่อนหนู
อ่า
เออ
โดยเฉพาะ พี พี ที วี ค่ะ
เฮ้ย
แล้วขอแล้วก็แล้วก็ฉบับอื่นด้วยเอาเวิร์กพงเวิร์ก
เอาไม่ฉันติดฉันเป็น ฉันเป็น
โอ้ย
พอยต์
ฉันเป็น OnlyFans เขาอยู่แล้ว
แล้วก็ เอ
เออ
ฉันเป็น
อ
อ่ะในเมื่อเปิดโอกาสให้เธอพูดแล้วฉัน
ฉัน
โอเค
ได้ถามบ้าง
ได้ค่ะ
อ่ะฟาดใครสรุป
ไม่ไม่บอก
งุ้ย
เออ
ไม่ก็เรื่องนี้เราจะไม่บอกก่อนไงแต่ว่า
อ่ะขอถามถึงอารมณ์ณตอนนั้นมันคืออะไรอารมณ์ณตอนนั้น
ความรัก ไม่บอกไม่มีไม่ไม่ต้องมาเคลียร์
อ่ะไม่บอกไม่บอกไม่เป็นไรโอ
เออ
ก็ก็จริงๆวันนี้ค่ะจริงๆอยากให้แบบสัมในการแบบว่ามาเชียร์เพื่อนเนาะเพราะว่าวันนี้ก็คือตั้งใจมาเชียร์เพื่อนเราว่าเพื่อเป็นเวทีแรกของเพื่อนด้วยค่ะวันนี้ก็อยากให้เพื่อนเต็มที่
เค อ่า แต่เรื่องนั้นจะตอบใช่ไหมเขาไปงาน
เอออะไรอย่างเงี้ย
จะตอบเมื่อไหร่
หน้า
จะตอบงานหน้า
โอเค
โอเค
เออ
เลิศ
เดี๋ยวหนูแต่ว่าพี่ๆไม่ต้องกลัวนะหนูว่ารักพี่ๆมากเลยนะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวกลัวพี่ๆเกลียดหนู
เออ
สัมภาษณ์งานหน้าแน่นอนค่ะ
เออ
เออแต่
เออ
แล้ว
งานนี้
แต่งานนี้ขอให้เพื่อนชนะก่อนแล้วก็ขอให้พี่ๆนักข่าวได้เพื่อนหนูคนวันละคืน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคน
คืนละวันไม่ใช่วันละคืน
อ้าวเหรอโอเค
ถ้าวันละคืนคือไม่ได้
นี่ไงหนูมาเล่นตลกไอ้พวกพี่ดูไง
เออ
เอออ่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันแต่ตอนนี้ก็ฝากละครเรื่องเลือดกากีด้วยอืม
อ้าวแล้ว
ขายงาน
ก็
เออ
กำลังเข้มข้นกำลังเข้มเข้มข้นมากๆ
เออ
เออ
แล้วก็แซ่บมากๆแต่ว่า
แต่ช่องแปดไม่มานะ
วันนี้ ไม่เป็นไรช่องแปดไม่มาไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ๆนะคะเอาไม่ได้ออนเหรอ ก็ฝากถ้าอย่างนั้นก็ฝากเวทีของแม่น็อตด้วยละ
เออ
อ่า
กันนะคะมิสเตอร์สมาร์ทเนาะยังไงก็
อ่ะ
อ่า
ฝากด้วยละกันค่ะแล้วก็เออเวทีเนี้ยไม่ต้องไปฝากอะไรเขาเยอะหรอกเพราะว่าตัวแซบมีเยอะอยู่แล้ว
เฮ้ยแรงมาก อ๋อ
เออ
มีทั้งแม่น็อต
อืม
เออแม่อ้วนใช่ไหมแล้วก็ใครนะ เออพี่แม่ป้อม
พี่กำปั้นหรือพี่กำปั้นได้ไงเล่นละครกับเธอ
แม่ป้อม เออ
พี่กำปั้นด้วย
พี่กำปั้นด้วยแล้วก็แม่ป้อมด้วย
อืม
เออ
แซบทุกคนหนูไม่ต้องไปแซบกับเขาแล้วแหละวันนี้มาให้กำลังใจเพื่อนดีกว่า
เออ
ขออีกนิดนึงคนถามไปเยอะไหมที่เธอโพสต์
อืมค่ะ ค่ะ
เขา inbox ไปถามเยอะไหมเออ
เราไม่บอกเราไม่บอก
อ่ะ
อ่าดีเอ็มแตกไหมดี
แน่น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 
เอ็มแตกไหม
แตกค่ะ
อ่า
อ่ะว่าที่เจ้าสาวเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สวยค่ะ
เออ
เตรียมตัวขนาดไหนแต่งเมื่อไหร่
เดินหน้าหน่อยเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อ ตื่นเต้นไหมอันนั้นตื่นเต้นไหมขอสักนิดนึง
เนี่ยตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะที่แบบว่าหูพี่ๆนักข่าวมาลุมถามกันขนาดเนี้ย
อืม
เออ
รู้สึกตื่นเต้นมากเนี่ยใจมันแบบว่าตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับแล้ว
ทำตัวให้ชินทำตัวให้ชิน
มัน
คือมันไม่ชินอะมันไม่ชินเพราะไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะเออ
เออ
เออก็เราแบบโน้ตติดแฟนนู่นนี่นั่น
นั่นแหละอืม อิจฉาเหรอ
อิจฉาอยู่แล้วอยู่แหละก็พูดตรง
คุณวินาทีที่คุณโดนคุกเข่ามันเป็นยังไงเนี่ยเล่า
ก ก็เออตื่นเต้นค่ะแต่จริงๆ
อืม
แล้วมันมี moment อะไรมากกว่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแบบว่าเชิญพี่ๆอีกรอบหนึ่งนะคะยังไงก็
อืม
ได้
ฝากด้วย ยังไงก็ฝากโรงแรม Royal Cliff ด้วยค่ะ
อีกแล้ว
แล้วไปโยงเข้าขายของตลอด
เออฝากได้ฝากได้
ถูกถูกขอแต่งแล้วคุณไม่ตอบไม่ตอบไลน์เพื่อนเลยเหรอคุณท็อป
ที่ไหนนะพัท
เออ
เออ
เขาไลน์ไปหาคุณไม่ตอบเลย
ไม่ไม่ตอบไม่ตอบท็อปจรนก็คือท็อปจรน
เออ
เออก็ก็ไว้ตรงนั้นแต่ว่าได้ข่าวว่าท็อปจรนบินอีกแล้วอ่ะหนี
เออ
บินไปไหน
เพื่อนอีกแล้วอ่ะได้ข่าวว่าไปสวิต
แต่เราก็ไปโป๊ใส่เขานะว่าเขามีแฟนแล้วในรายการ
วาย
หรอ
ที่เราไปโป๊ในรายการคุยแซ่บอ่ะ
รู้สึกผิดกับเพื่อนเหลือเกิน ตอนนี้มือสั่นแล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยจะมีคบอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วแล้วไปบอกว่าเพื่อนมีแฟนอีกท็อปเคียวเองนะเพื่อนนะ
เออ
เบน
เออ
เขาเขาเอาคืนคุณหรือเปล่าที่คุณแบบว่าเทเทเขาก่อนแล้วเขาก็เลยเทคุณกลับอีกรอบนึง
ขอโทษ อะ เบนก็ว่าเหมือนกันเนาะเบนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะพี่ๆ
เออ
เออ
อืมนั่นแหละโอเค
แต่เบนมีความสุขดี
โอเค อย่าเพิ่งรีบโอ
อะไร
มีความสุขดี
เค
มีความสุขดีค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าทำงาน
ปีนี้ปะหรือว่า
อันปีหน้าค่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ปีหน้า
บอกเดือนอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกวันอีก
อ่า
นะคะเดี๋ยวมาบอกวันอีกทีนึงนะพี่ๆ
ทีเนาะ โอเคได้
เลิกเลิก
นะ
ได้
ยังไม่ยังไม่ชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ชัดเจนค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะให้ฝ่ายชายมาด้วยกัน
เ
เออที
เออจะได้ถามที
ออ
เดียว
เดียวนะคะ
มีสองที่ไหมครับนครศรีธรรมราชกับที่โน่นเอ้ยที่กรุงเทพ
ก็พี่ๆเอาสะดวกที่ไหนดีคะ
เออเอาทุกที่ค่ะ
ต้องถามพี่ๆนักข่าวอ่ะ
ที่เธอเชิญได้แล้วผู้ชายไปได้หมดเลย
เออ
อ่ะจะพูดจริงปะเนี่ย
ถ้ามีผู้ชายอะไปหมด
จริง
อ่ะโอเคมีเดี๋ยวมีผู้ชายให้ เดี๋ยวจะดิวที่นี่แหละดิวที่นี่ไป
เออ เออ
เนาะดิวที่นี่ไป
โรงแรมแฟนอยู่ที่พัทยาเนาะฝากหน่อย
เออยังไงก็ฝาก Royal Cliff นะคะที่พัทยาด้วยนะคะ
เออ
ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นเลย
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยที่เขาพระตำหนักนะคะ
อุ้ยอยากไปจังเลยอยากไปจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเชิญพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวตัดออนให้ตรงเนี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ